ใครๆก็ต้องการนวัตกรรม ของใหม่ ของแปลก มีประโยชน์ ใช่ไหมครับ ของดีแก้ปัญหาได้ นักออกแบบก็เลยต้องใช้วิธีการสังเกต ประมวลผล อ่าน ศึกษา คิด ใช้ intuition เยอะๆ แต่เราก็ได้ยินบ่อยครั้งเลยบอกว่า ลูกค้าแม่งไม่มี taste เลย พูดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ หรือบางทีก็ได้ยินว่าโหนักออกแบบนี่อีโก้สูงมากเลย คุยอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นไปได้มาก เพราะต่างคนต่างใช้ประสบการณ์ที่ต่างกัน มาเถียงกัน มาใช้ intuition เรา based on intuition กันมาก ถ้าเราทำสำเร็จนั้นนั่นหมายความว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีเครดิตสูง มีความน่าเชื่อถือสูงมาก หรือมี fact ที่เขาเชื่อได้ นี่คือประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญมากในอาชีพของนักออกแบบ นักออกแบบไม่สามารถคิดเป็นระบบแบบปกติทางวิทยาศาสตร์ได้อยู่แล้ว เพราะมันต้องประมวลหลายอย่างพร้อมๆกันหลายๆ factor เข้าด้วยกันใช่ไหมในการที่เราพัฒนาความผิดพลาดต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าเราเจอแนวทางใหม่ๆ มันไม่คาดฝันนี่ เพราะเราที่เราคิดนำเสนอของใหม่ๆเนี่ยถ้าเราไม่ลองแล้วคิดว่าไอ้นี่มันใหม่ แต่พอลองแล้วมันเจอที่ใหม่ แล้วก็ใหม่แล้วก็ใหม่ สามสี่ ขั้นตอนพร้อมๆกันในกระบวนการที่เราคิด Innovation ไม่ได้เกิดทุกครั้งที่เราต้องการ หรือตาม fiscal year งบประมาณที่จะช่วยให้เรามีเงินที่จะพัฒนาแนวความคิดตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง มันจะทำให้ refine ความคิดของเราไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ทำเพื่อลูกค้านะครับ ฉะนั้นการพัฒนา innovation นั้นได้โปรดอย่าทำคนเดียว อย่าทำ inside out อย่างเดียว ถ้าทำ inside out อย่างเดียว การพัฒนานั้นจะเป็น incremental คือขึ้นไปทีละเล็กละน้อย แต่การที่เราสร้างองค์ความรู้ไว้ คนที่เห็นเขาจะเข้ามาใน network ของเรา เราจะก้าวไปได้เร็วมาก นี่สิ่งที่สำคัญมากที่การจัดงบประมาณตรงนี้เอาไว้สำหรับดึงดูด innovation อื่นๆ เพื่อเข้ามาหาเรา ถ้าเราเป็นนักออกแบบ เราไม่มีองค์ความรู้อะไรเลย ใช้ innovation ตลอดเนี่ย โอกาสที่คนจะมาให้เงินเรา เพื่อที่เราพัฒนาแนวความคิด ไอเดียใหม่ๆ เป็นความคาดหวังที่ลมๆแล้งๆมาก ลูกค้าที่มาจ่ายเงินให้คุณพัฒนาแนวความคิดไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก ตรงนี้เป็นสิ่งที่แก้ปัญหานะครับ ที่ทำให้เราไม่ติดกับสิ่งที่เราคิดไม่ออกทำยังไงดี ไปหา inspiration ไปที่นู่นที่นี่ เราเตรียมจะไปหาเราจะวิ่งวุ่นตลอดเวลา ฉะนั้นผมอยากจะฝากตรงนี้ครับว่า อยากให้ทุกคนที่เป็นนักออกแบบ สนุกกับการสร้างระบบ สร้างความชัดเจน มีการโฟกัสของตัวเอง สนุกกับการคิดค้น สนุกกับการค้นหา สร้างคำตอบของตัวเอง เมื่อเราทำได้อย่างนั้น innovation จะเกิดได้ไม่สิ้นสุด